ความเดิมตอนที่แล้ว นี่แน่ ลุงดี ตุ้ม นี่เพชรอะไรอะ ลุงดี AB เอ้ย AQ AB AK ผู้ทำลายล้าง AK
เกิดอะไรขึ้น
ราชาความมืด ลองเอาเพชรนี้ไปใส่กับดอกไม้ดู 1 วันต่อมา โอ้ ดอกไม้นั้นตาย เพชรนี้น่าจะมีพลังงานอะไรบางอย่าง วันนี้มีข่าวอะไร นึกออกละ ฉันรู้แล้วจะจัดการ AK ได้ไง C4 น้ำมัน ตุ้ม จบ